สวัสดีตอนเย็นๆครับทุกคน ก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคปไทยแลนด์นะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3902
ก็สวัสดีผู้ติดตามทั้ง 222 ท่านแล้วครับผมตอนนี้ ผมได้งานกลับแล้วครับ
อีก 300เมตรเลี้ยวซ้ายหลังจากโอเคช็อป
อยู่บางบอนนะครับปลายทางอยู่ที
ไปยั่งถนนบางบอน 2
สี่แยกท่าชะอ้านนะครับฉะเชิงเทราถนนบุรพานะครับ ก็เป็นเซเว่นอยู่ข้างเซเว่นนะครับ เป็นร้านขายของทั่วไปครับ ที่ผมไปจอดเซเว่นวันนั้นนะครับ คลิปที่ว่าถ่ายไปดอนเมืองนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นนะทุกคน ก็ลูกค้าใส
เลี้ยวซ้ายหลังจากโอเคช็อปไปยังถนนบางบอน 2
่ ตอนเดียว ใส่2 เมตร 10 มานะครับสูงพิเศษนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมเลยถามลูกค้าว่าเป็นแคป ไปได้ไหม ลูกค้าบอกว่า ไปได้ค่ะแต่ขอยัดแคปให้หน่อยนะคะ พอด
อีก 500 เมตร
ี
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข 3242
กำไรมันน้อยลูกค้าบอก ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูหน้างานก่อนครับ ว่า ยังไงนะครับ ถ้าไม่หมดยังไง เดี๋ยวพยายามยัดให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าร้านเนี้ยที่อยู่ปลายทางผมก็ไปซื้อของบ่อยอยู่นะทุกคนเป็นร้านขายของเหมือนขายของทั่วไปทุกอย่าง20นะครับ ก็ต้นทางอยู่บางบอนนะครับ ทุกคน ก็ปลายทางอยากฉะเชิงเทรานะครับ ราคางาน 1,000 หน่อยๆครับ ก็บอกลูกค้าไปว่า ผมรับได้ไหมพอดีมันเป็นงานกลับบ้านครับ พอดีบ้านผมอยู่ตรงนั้นพอดีอะไรบอกเงี้ยแกก็เลยโอเคนะครับ ก็ไปรับประมาณ7 กิโลครับทุกคนก็น่าจะเป็นโกดังบางบอนหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับน่าจะเป็นซอยรางโพใช่ไหม เขาปักหมุดไว้ตรงไหนเนี่ย โกดังนี้ครับ ก็คือไปรับงานไปมีนบุรีนะครับ แต่ก่อนผมเห็นเด้งมาทีนึงแล้วครับ ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าคันนั้นออกไปหรือยังหรือว่ายังไงนะครับ
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข 3242
ก็เดี๋ยวไปดูหน้างานกันอีกทีครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พาเดินทางจากบางบอนกับบางปะกงนะครับ ถ้ายัดแคบหมดไม่ได้เปิดท้ายเดี๋ยวก็ด่วนกลับครับ แป๊บเดียวครับทุกคน ถ้างานนี้โอเคไปถึงหน้างานแล้วลูกค้าไม่ยกเลิกนะครับ ถ้าลูกค้ายกเลิกก็เหี้ยวครับ ว่าตอนนี้จะ4 โมงแล้ว ลูกค้าคงไม่ยกเลิกหรอกมั้ง ว่าคุยกันเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเล็กน้อยเดี๋ยวเปิดท้ายให้ได้ครับไม่เป็นไร อันนี้ทำให้เฉพาะงานกลับบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าคันนั้นยกเลิกน่าจะยกเลิกไปแล้วมั้งน่าจะใส่ของไม่ได้นะทุกคน ก็ตีเปล่าจากปลายทางกลับบ้านประมาณ10 กิโลครับ ก็ถือว่าโอเคครับงานเนี้ย งานมางานกลับนะครับก็ผมรออยู่สาย2นานมากทุกคนรูดงานไม่ติดนะครับเป็นอะไรไม่รู้ อยู่ตรงนั้น
อีก 400 เมตร กลับรถ
มีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าพอลงมาอยู่ปั๊มแก๊สบางบอน ได้งานกลับ ทุกรอบนะครับไม่ใช่ว่ารอบเดียวนะ ไปทุกคนไปรับของกันครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีปลายทางครับโอ้ยโทษทีครับเจอกันอีกทีต้นทาง ยังไม่ถึงไหนเลย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยรางโพ ถนนกรมราช
ก็รับของเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:46 นาทีครับ เต็มตู้ ล้นตู้ด้วยครับไม่ใช่เต็มตู้ล้นแคปด้วยนะ ตามใจลูกค้าเลยครับผมไม่ซีเรียสครับงานกลับบ้าน เดี๋ยวแวะกดตังค์ก่อนครับ ค่าทางด่วนนะครับไม่มีค่าทางด่วนทุกคน เดี๋ยวกดสัก500ครับ น่าจะถึงปลายทางประมาณ6 โมงเย็นนะทุกคน ก็สรุปแล้วลูกค้าเรียกเป็น2คันนะครับคันแรกเป็นตอนเดียวนะครับพี่เขาขึ้นออกไปเรียบร้อยนะครับ
ขอให้วันนี้มีเรื่องดีๆ ที่ประทับใจไปได้อีกนะคะ
เป็นโตโยต้ารีโอนะครับพี่คนนี้คุ้นมากนะครับเคยเหมือน เคยร่วมงานกันที่ไหนสักที่อะทุกคน ผมเข้าไปแกขึ้นของเสร็จแล้วนะครับแล้ว ผมคุ้นหน้าแฟนแก น่าจะเคยไปวิ่งงานบางปลาช่วยผมเนี่ย รอบหนึ่งอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันเรื่อยๆครับทุกคน ลูกค้าไม่รีบอยู่แล้วนะครับเจ้าเนี้ย ก็อยู่ถนนพระราม2ขาเข้านะครับทุกคน ที่ไปรับของอยู่แถวซอยรางโพนะครับทุกคนผมก็เลยวิ่ง ซอยรางโพออกมานะครับแล้วก็มาทะลุพระราม2นะครับแล้วก็จะ เบี่ยงซ้ายขึ้นทางด่วน กาญจนาภิเษกมุ่งหน้าบางนาครับทุกคนเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปลงบางบ่อเลยไหมหรือว่า จะลงแค่บางนาตราด ช่วงด่านบางแก้วนะครับ เดี๋ยวดูรถติดอีกทีครับเดี๋ยวไปถึงนู่นค่อยเปิด GPS ดูครับ ก็เหมือนเดิมครับทุกคน ถ้าใครจะเข้ากรุงเทพไปรอบนอกนะครับ ข้างหน้านู้นมันจะเป็นด่านจ่ายบัตรค่าผ่านทาง ด่านบางขุนเทียนนะครับ ตัวนี้ก็จะมาจากหลักสองบางแคบางใหญ่นะครับ บางบัวทองนะครับ ส่วนเรามาจากสายใต้ครับ ก็ขนมผมให้จุด ที่ว่าไปลงของสายสองไปแล้วนะครับ หอบให้เขาเกือบหมดแล้วทุกคน เอาไว้ก็ไม่กินครับ เดี๋ยวผมขอไปต่อเลนนี้ดีกว่าครับ ว่าเดี๋ยวให้รถลงมาจากข้างหลังเรานะครับรถมันค่อนข้างเยอะครับ ชมรมคนรักเซฟ ก็ผมเช็ค GPS เปิดดูคร่าวๆแล้วรถไม่ค่อยติดนะครับ วันเสาร์สบายสบายโชคดีที่ยังมีงานกลับทุกคน ยังไงก็เหลือขาหนึ่งอยู่แล้วนะครับขามาครับ ขามากับขากลับราคาเท่ากันทุกคน พันหน่อยๆเท่ากัน งานก็เด้งเรื่อยๆอยู่ครับผม ขอบคุณครับ โอ้หลุม อีพ่ออีแม่หลุม ดีนะผมยกคันเร่งโดนจังหวะผมยกคันเร่งพอดีเมื่อกี้ ถ้าโดนจังหวะส่งนะตึ้งเลยละ หลุมท่อระบายน้ำนะครับยังลึกอ่ะ ก็ลูกค้าไม่จ่ายค่าทางด่วนนะครับแต่ว่าผมเอาสะดวกผมนะทุกคน พอไปอ้อมในกรุงเทพรถติดหมดน้ำมันเยอะกว่าค่าทางด่วนครับ เวลาไม่ได้ด้วยครับ สู้ยอมจ่าย50-60 บาทดีกว่าครับผม ถึงผมไม่ได้งานกลับผมก็ด่วนกลับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวยกหน่อยครับ ไปจี้ตูดรถใหญ่เกินครับ เวลาพี่เขาเบรกเราเบรกไม่ทันอย่างเงี้ยมุดเข้าไป พี่เขาเสียหายเล็กน้อยนะครับแต่ว่าของเราข้างหน้าน่าจะไปหมดครับ เหล็กกับสังกะสีนี่คนละเรื่องเลยนะทุกคน ก็หนักอยู่ครับประมาณตันหนึ่งได้นะครับ ก็ก่อนจะแซงยกไฟบอกเขาก่อนนะครับทีหนึ่งเดี๋ยวแกจะได้ไม่มานะครับให้แกนิ่งๆไว้นะครับ เผื่อโดนจังหวะแกอยากลงซ้ายพอดีแล้วเรามุดซ้ายมาอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ ก็ยกแค่ทีเดียวพอนะครับให้แกรู้ว่าเราจะแซงซ้ายนะ ไม่ใช่ว่ายกหลายทีนะครับอย่างนั้นก็จะว่าเราด่าเขาได้นะครับ ก็เวลาผมจะแซงซ้ายอ่ะผมจะยกไฟบอกก่อนนะครับทีหนึ่งนะครับ โอ้รถอะไรยังเท่เลยทุกคน ขอเข้าขวานะครับ ซ้ายรถช้านะครับ ออกขวาไปเลย หน้ารถ ข้างหน้ามีรถช้า ก็ยืนพื้นสัก70-75ครับ อันนี้มันไม่ตรงนะทุกคน อันนี้มันจะขึ้นเร็วกว่าประมาณ5-6อันนี้75อันนี้จะล่อไป80แล้วครับ GPS ไม่ตรงนะครับ เวลาลงอุโมงค์ดูไม่ได้ทุกคน เลขไม่วิ่งนะครับ ทีแรกอะผมว่าจะซื้ออีกตัวหนึ่งมาติด เหมือนที่เขาติดรถใหญ่กันนะ แล้วผมมาคำนวณดูอีกทีผมว่ามันน่าจะใหญ่ ใหญ่แล้วมันจะกินมาอีก จังหวะเรามองเหลี่ยมเนี้ย เราจะมองยากนะครับ แล้วถามบางคนถามว่าใส่ไว้ทำไม ก็เพื่อความสวยงามครับ มันไม่ได้บังขนาดนั้นนะครับ ก็อย่างเนี้ย ก็ไม่ได้บังนะครับ มันจะโดนเหลี่ยมหัวมุมพอดี เวลาผมนั่งขับ จะมองเห็นหน้ารถพอดีนะครับ ก็จะเสมอกับขอบตัวนี้พอดีทุกคน เวลาขับมันจะได้มีมิติมากขึ้นครับ ก็เดินทางกันเรื่อยๆครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันเป็นช่วงๆนะครับ ค่ำแล้ว กำลังจะถึงหน้าด่านบางแก้วแล้วครับทุกคน 17:38 น.นะครับ ก็เดี๋ยวด่วนยาวๆครับ ส่งงานไวกำไรไม่มีครับผม หยอกหยอกหยอกเหลือเหลือครับเหลืออยู่ คำว่าเหลือแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ผมเหลือ20 บาทผมยังว่าเหลือเลย อุ้ย หลุมอีกแล้ว ทางด่วนนะเนี่ยนึกว่ายางระเบิดไปแล้ว ช่วย โอ้พี่จะเบรกทำไม โอ้ยผมก็เว้นไปสักไกลเลยดีไม่มีรถตามตูด ใจหายเวฟเลย ขนาดเว้นไว้อย่างไกลอะทุกคน ดีไอ้คันดำไม่ชนตูดคันขาวคันขาวนี่เบรก จะจ่ายค่าผ่านทางนะครับ ก็สงสัยแกไม่เคยมา ไม่ค่อยได้วิ่งในกรุงเทพนะครับ เขาเปลี่ยนหลายเดือนแล้วทุกคนแถวเนี้ย แกจะจอดจ่ายค่าผ่านทางทีนี้คันดำก็ตามตูดเมื่อกี้ กดแบบ อยู่เลยอะ ผมใจหายแวบเลย บรรยากาศยามเย็นครับ ผ่านตลอดครับผมแต่ว่าต้องช้าๆนิดนึงนะครับเดี๋ยว กล้องยิงทะเบียนไม่ทันนะครับ ขาเข้ารถติดแล้วครับมุ่งหน้าไปบางปะอิน เลนเดียวพอครับ70ยกไฟเลี้ยวซ้ายให้เขาแซงไปเลยครับ ก็ถ้ามีรถตามหลัง สำหรับผมนะถ้ามีรถตามหลังแล้วเห็นเขาอยู่ตูดหรือว่าท้ายรถนะครับมันกระชั้นชิดกับเราเราก็ยกไฟเลี้ยวซ้ายให้พี่เขาแซงออกขวาไปเลยนะครับไม่ต้องมาขี่ตามตูดนะครับ เพราะว่าเผื่อผมเบรกกระทันหันอย่างเงี้ย เขาจะเบรกไม่ทันเรานะครับใครทักมาเนาะ ขออนุญาตดูแชทสักครู่ครับทุกคน ก็อยู่บางนาตราแถวบางวัวแล้วครับทุกคนกม39นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเข้าตรงไอ้นี่นะทุกคนตรงถนนสิริโสธรตรงแยกท่าไอ้แยกของอ้อมนะครับ ผมจะไม่เข้าบูรพาครับรถมันติดทุกคน ยอมวิ่งอ้อมไปนู่นหน่อยนึงนะครับแต่ก็ได้เวลาเร็วกว่านะครับ เพราะว่ารถมันจะติดทางเข้าบูรพาตอนเย็นนะครับ เพราะว่าที่ลงของอาจจะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งติดถนนสิริโสธรมุ่งหน้าฉะเชิงเทรานะครับ หาจังหวะออกซ้ายทุกคนผมไม่อยากวิ่งขวานะครับ เพราะกลัวรถเบรกแล้วก็ยูเทิร์นนะครับ วันนั้นตู้ทึบใส่กับ รถพ่วงหรือว่ารถเทรลเลอร์นะทุกคนน่าจะเป็นรถพ่วงครับตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าคนขับเป็นไงบ้างนะครับ รถวิ่งสีนะครับ น่าจะปลอดภัยแล้วแหละครับป่านนี้ ผมเห็นข่าวอยู่นะครับ ถึงปลายทางแล้วครับทุกคน 6:30พอดีนะครับ โอ้เวลาสวยเลย แต่ไม่รู้ว่าพี่คันหนึ่งมาถึงยังนะครับ แกเรียกรถ2 คันไม่ใช่เขาลงเสร็จไปแล้วบ่ ผมก็ว่าผมวิ่งเร็วอยู่นะแต่ว่าคันนั้นออกมาก่อนผมเกือบชั่วโมงหนึ่งอะทุกคน แป๊บนะครับ น่าจะลงหลังร้านหรือเปล่า ต้องไปติดต่อน้องเขาครับ เพราะว่าเราไม่เคยมานะครับ ไม่รู้ว่าลงตรงไหนนะครับ ประหยัดแบตมากทุกคน อะไรพี่ อ้าว โอ้โหประเทศ มืดตึ๊บทุกคนเห็นไหม มืดนะครับ ตรงไหนเอ้ยมันจะขึ้นได้บ่ ทำไมมันเตี้ย เห็นไหม แป๊บนะทุกคน ขอเล็งก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวจัดระเบียบดีๆก่อน ก็เสร็จงานไปที่เรียบร้อยทุกคน ก็รอตังค์อยู่นะครับ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่โอนตังค่าขนส่งให้นะครับ ทุ่ม 16 นาทีครับตอนนี้ ลูกค้าเรียกรถ2คันนะครับ แต่ว่าคันหนึ่งไปลงที่บ้านลูกค้านะครับบางบ่อ ก็ตีปากกลับบ้าน 8.3 กิโลเมตรครับ หัวจะปวด ก็พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็น่าจะหยุดพักผ่อนครับทุกคน เดี๋ยวรอดูงานลูกอมนะครับ ว่างานจะออกไหมนะครับ ถ้าออกก็ต้องได้วิ่งงานพรุ่งนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาลูกค้าไว้นะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็นอนอยู่บ้านพักผ่อนครับ ไม่งั้นก็ อาจจะไปเที่ยวไปวัดนะครับ ไปไหว้พระนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็เที่ยวนี้พาเดินทางจากบางบอนมาส่งงานให้ลูกค้าที่บางปะกงนะครับท่าสะอ้านนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนว่าเราจะเดินทางไปไหนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ